การที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะได้รับแคลเซียมน้อยนะคะอาจจะส่งผลในระยะยาวนะคะในเรื่องของกระดูกที่เปราะบางนะคะหรือว่าหักง่ายนะคะหรือว่าฟันผุง่ายค่ะซึ่งจะเห็นผลได้ชัดตอนระหว่างที่คุณแม่อยู่ในวัยทองนะคะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนค่ะสงสัยว่าการขาดแคลเซียมเนี่ยในระยะเวลานี้เรามาเสริมเอาแล้วจะทันไหมการขาดแคลเซียมเนี่ยระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานค่ะดังนั้นเนี่ยคุณหมอหรือว่าแพทย์ส่วนใหญ่ค่ะก็เลยแนะนำให้ทานแคลเซียมค่ะเพราะว่าช่วงการตั้งครรภ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นระยะเวลายาวนานค่ะเพราะว่าลูกได้ดึงแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่ไปแล้วเรียบร้อยค่ะนอกจากนี้ค่ะยังพบว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะมักจะเป็นตะคริวค่ะแล้วก็หลังจาก 25 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะจะอาการดีขึ้นหากได้รับแคลเซียมเป็นปริมาณที่พอเหมาะค่ะ